ที่รักทำอะไรคะ
Da? Eh, pulisco il cocco.
ปอกมะพร้าว ดูหัวพี่มิกดิเหงื่อออกมันฝนตกเลยอะดูหลังดูหลังอื้อหือฝีมือปอกนี่คนนี้ ฝีมือปอกนี่คนนี้
Questo è il mio maestro, oh. Mio maestro, my teacher, my teacher.
เขยใหญ่ เรียกเรียกเขยใหญ่นี่เรียกเขยใหญ่
Yai, eh?
เขยเขยใหญ่
Coi coi coi
เขยใหญ่
coi
เขยรอง
Pile, pile, coi
ไม่ ไม่ต้องเรียกว่านี่ เขยใหญ่ เขยรอง
Che rom.
เขยเล็ก ลุงยูก็ตกปลา วันนี้จะทำน้ำยากะทิ ไม่เคยกินเลยนี่
สั่งซื้อหรอกแต่มันไม่เอาตังค์ดีเบะไอ้แบ๊กอ่ะอืมเรียกหนมลา
ขนมลา เพื่อนบ้านเอามาให้ ก็ไม่ใช่เพื่อนบ้านก็ญาติเนาะ
อืม
ญาติกัน
Sai che mi tutto bianco amore?
น้องชายเขาไง
Un caffeino.
อาป๊อตไง ป๊อตอยู่ใต้
Che dolce è?
อ๋อแล้วพ่อออกมาเหรอ
อืมเอ้ยหอมทำใหม่เนี่ยของใหม่ต้องไม่มีมีด
เหรอ ฉีกกินอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ได้เออฉีกอย่างนี้นี่
อุ้ยมันแห่ทอดปลาเลยอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยพับงี้นี่
ภาพอย่างนั้นแล้วก็
นี่แล้วก็ดึงกิน
อื
Ma io ne voglio pulito, amore, io lo voglio
ม
อร่อย
sentire.
เนี่ยเนี่ยอร่อย
Eh. No, นี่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 
อร่อยไหม
มิดลองนี่ไง
นี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่นี่นี่
เนี่ย
เอ๊ะ
นี่นี่
อืม
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ
ขอบคุณครับ
กินใหญ่เลยอืม
อร่อยไหม
อืม มันไม่หวานมาก มันไม่หวานมากเนาะ
อืมไม่ว่าอืม
อร่อยเหรอ
È, è strano, anche la consistenza. Non è, cat- non è male, eh.
พวกไข่ไง ไข่เราเนี่ยตีตีแล้วก็โรย
Con le uova.
โรย
ไข่เออ
มันใช้ไข่
Ah, c'hai, c'hai, c'hai.
ไข่กับอะไรไข่กับแป้งอะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช้ไข่ แป้งอืม
Mm, Però guarda, è buono comunque. Ah, vai, vai, vai.
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อร่อยนะ
È, è buono, sì, c'hai, allora. Mm.
ของใต้ของใต้
Questo non si era mai sentito.
ชิม ไม่ไอเบียนี่
Mm.
มวนมวนมวน
ดาสุด
Eh, è vero.
อืมเนี่ยอร่อยตรงนึงนมอะไรนมนมลา
อืมลาอืม
โอ้ใครก็เอามาให้กันไม่รู้ไหมเอ้า
น้ำปะหนูไม่ชอบกิน
เหรอ
อืม
นี่เนี่ยถุงวางว่ะ
อุ้ยเขาทำแสดงว่าหลายกระทะนี่เนาะเนี่ยดูเป็นชั้นหนึ่ง
หลายเนี่ย อืม
สอง สาม
สาม สี
สี่ห้า
่ ห้า หกเจ็ด
หก เจ็ดกระทะอ่ะ
เจ็ดชั้น เจ็ดชั้น
เจ็ดชั้นเลยดู
อืมเจ็ดกระทะแหละ
หนูชิมครั้งแรกหนูไม่ไม่ชอบ มันคล้ายๆเหมือนพวกทองม้วนอะไร
ไอไหมถามดิไอไหม
ลุงยู
ไอไหม
เอาอีกไหม
นี่นี่นะจะพับให้
ไม่นะ
จะมาดึงให้วุ่นวายเดี๋ยวนะจะพับ
ไม่ดูเป็นบางมากเลย
ไม่ไม่ไม่พับให้
เหมือนแห่ทอดปลาเลยนะป่ะ
เออ มันปลาขบางปลาขบางรู้จักไหม
ผ้าขาวบางรู้จ้ะ
โอ้ปลา
ฮะ
เมื่อกี้มีกลิ่นนะไอ้น้ำมันเนี่ยไปล้างแล้วก็หวานเจี๊ยบเลยนะ
เออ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 
อืม
อย่าเคี่ยวนานๆได้เอาไปเถอะได้ นี่ไง
มันไม่ได้เหม็นมากนี่แค่มิเออ
ใหม่มะพร้าวนะ
ไม่ได้เหม็น
นี่นี่พับงี้นะลูกนี่ นี่นะพับเป็นผ้าเลย
อื้อหือ
บอกเลย นี่
น่าจะอร่อยขึ้นอ่ะขี้มือนะ
อร่อยดิ เฮ้ยไม่โอ้โหมาสะอาดหลานเนี่ย
แซวแซวนะ
ไหมล่ะคุณไม่ทำเป็น
ชอบไหมขนมลา
ไม่เอา
ไม่อร่อยเนาะเราสองคนไม่ชอบ
อร่อย นี่นี่
ต้องตัดเสร็จตัดเป็นชิ้นๆเนี่ย
ก็นี่ไงพับแล้ว
นี่ไงนะพับอย่างสวย
พับพับเสร็จต้องตัด
ตัดเดี๋ยวสิเดี๋ยวก็ตัดตัดได้เดี๋ยว
โอ้มีเจ้าเต็ม
นี่ไม่ใช่เอาชิ้นชิ้น
ได้พับก่อน
เจ้า
เอากรรไกรดิ
Amore,
เฮ้ย
che è questo dentro il cocco?
ไหนไหนเจ้า
ฮะ
ให้ลุงดูให้ลุงดูให้
กินเจ้าอร่อยน่ะ
Eh, tipo,
ลุงดู
กินเจ้าอร่อย
tipo, mm, non è semi, ma
Ma non si mangia?
quello che... Oh, si mangia!
Sì?
Sì.
อืม
แม่ตื่นเต้นนานๆ ได้เจอจามะพร้าว
โหอร่อยนะ
Sentiamolo un pezzettino.
อร่อยนะ
หนูหนูเคยกินแล้ว
มือเปื้อนลุงโนมา
หวาน
ชิม
Oh, fammelo sentire un pezzettino.
กินกินสิอะ
ให้ลุงยูน
เออ
อยากชิม
ฮัมฮัมฮัมบุ้งมิจังฮัมบุ้ง
บ้านเรามันมีอะไรแปลกๆ
อ่ะ ก็ชิมหน่อย
มิเออถ้ามุจินาง่ายดัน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 ในใน
เนี่ยหวาน
เนโกเดจังเออคนได้ในว่าเนโกเดใน
หวาน เนี่ย
ไอ้กูไก่แปลว่า
หวานก็อืม
ถ้ามีเจ้าแล้วมันจะออกหน่อ
Mi, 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 mi.
อืม ก็เหมือนเม็ดมันอะเนาะเหมือนเม็ดมัน
มันแก่จัดไงอ้อย มันแก่จัดก็จะมีจาวแล้วเดี๋ยวก็มีต้นออกมา
โอ้โห มีดหนักจังเลยเนอะ
มีแล้วเนี่ย เริ่มมีหน่อน้อยๆอ่ะ
อย่าไปเคาะ
ขอไป
เคาะไม่ออกหลายทีเดี๋ยวขูด
อร่อยไหม
Mm.
ไม่
ล่อนหมด
เคยกินรู้รู้รู้
ไม่เคาะเราคุณไม่
Certo.
เวลาเขาบอกทุบมะพร้าวเนี่ยตาคว่ำ
รู้
เออ
อร่อย แล้ว คน
È meglio il cocco, eh.
ลุงมิกบอกมะพร้าวอร่อยกว่า
อุ้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
พี่อ้อยระวังมือ
Però, buono, non è cattivo.
เดี๋ยวพอ
Mm, a me mi garba poco la tua sorella.
เดี๋ยวมันร่อนหมด
อู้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 
โอ้ยเดี๋ยวก็มือหรอก
มือนะพอ
นายพี่อ้อย
ใช้สันก็ใช้ สัน
Ha usato questa parte.
Perché?
ไม่เป็นไร
È meglio.
คงได้แรง
No,
Sì, la-
เดี๋ยวมันกระแทก
guarda, l'ha usato le, quella parte.
กระดอนมือ หางาน
Non mi credi? Eh, eccolo. แตกยังเนี่ย ดูพี่อ้อยดูดิ
แตกแตก
ๆไงแตกแล้ว
แตกยัง แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
นี่
eh, l'ho sentito.
Sì sì è già rotto.
Mm, ciao, ciao, ciao.
อ่ะไปกลางกลางกลางต้มเลย
ไม่ มันมันไม่ใช่ มัน
อ่า
มัน
นั่นแหละ
ซ้ายหรือขวาเองทางไหน
อ่ะ ไอ้ถนัดไหน
มันไม่ถูก
ไหนกับ เอ้ยถนัดทางนี้นี่ก็แสดงว่านี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่งอย่างนี้ใช่ไหม
เอาจ้าเดี๋ยวตรงไหนก็ถนัด
นั่งอย่างนี้ไหม
โอ้ยลากไม้ไม้ขี้ไม้อะติดกับ
ไปเอางานมาไง
แกงกินวันนี้นะ
ไอ้นี่แล้วนะปะ
ไม่กินพรุ่งนี้นะ
นั่นน่ะเดี๋ยวติดเทเชี่ย
เร็วๆเข้า
เออ ไม่ได้หรอก
เนี่ย
ไม่ได้
ขี้ไม้เนี่ยขี้ไม้
ทำอย่างนั้นป่าไม่ได้หรอก
ไม่ได้นะ
เนี่ยขี้ไม้ดำๆเนี่ย
เอาไป จะนั่งคล่อมกันก่อนเอาขึ้นมามา
มันไปไหนวะ
เดี๋ยวหลานกูลงกินไป
ไม่แค่มันจะกระดกมันหนักอยู่ตรงปลายอ่ะ
ไม่กระโดดไม่โดดอยู่เฉยๆไม่ได้
นี่มานี่นี่เอาดูด้วยไม่ใช่
มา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 เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
นี่นี่
เดี๋ยวคุณไม่กลัวเองอืมมันเป็น
ลากใบไม้ขี้ไม้ติดไปเนี่ยอ่ะ
ถ่ายมาถ่ายมา
อะไรจังมันนี่นี่
เนี่ยมองกล้องมองกล้อง
อุ้ยติดเสื้อเลยนะ
มองกล้องเดี๋ยวก็ตายขูดมือขูดไป
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้นมันวางกลาง
ไม่คุณโอ้โหพี่
มันใส่กลาง
ว่าไงคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ขูดกระต่ายมาสี่สิบปีสี่สิบกว่าปีแล้ว
นี่ท่านี่ท่านั่ง
เห็นทาง
ก็ได้ไง
นี่ท่านั่งขูดกระต่ายใช่ไหม
กุลสตรี
กูจะแดกมือ
ท่านั่งขูดกระต่ายใช่ไหม
กุลสตรีแบบที่น้าเขาสอนเมื่อกี้ต้องนั่งเมื่อกี้
นี่นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย แบบคุณรัสตรีหน่อยสิคะ
นั่ง
ฝ่าหนูไปล้าง
อ่ะเดี๋ยวโทษนะเอานี่เหรอ
หนูไปล้างนะ
อ๋อนั่งเงี้ยเออไอ้เขาเหี่ยวนาต้องเลย
เออ นั่งไพ่ก็ได้นั่นแหละนั่งคล่อมเนาะ
เออนั่งก็ได้อ่ะนั่งนั่งตรง
โอ้ ย
เออ
เมื่อยเมื่อยเอวตายเลยน่ะ
หงายท้องตกลงไป
อืม
อุ้ยพี่อ้อยแล้วก็นั่งมินเมย์ต้องตูดกระต่าย
โอ้ย อ้อย อย่าไปนั่งอย่างนั้น ครอบเลย
ก็ใช่ไง
นั่งคล่อมนี่เอาเบาะรองนี่ยายลูกแต่คนก็เบาะรองกระต่ายแล้วก็นั่งคล่อม
Digli a testa di un, gra- di un grattalegno però, eh.
เออมันต้อง พัดลม
Che quello non ci garba.
นี่นี่เขากำลังสอนอยู่เขาบอกอย่าขูดไอ้นี่มะพร้าวนะ อย่าขูดกะลาลงไปนะมันดำ
เอาวิกเอาพอที่ละ
ใช้ไม่ได้ฝีมือ
แม่คุณภาพโลกลืม
Me, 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 di, di, di.
เขาเรียกคุณพระให้โลกจำไม่ได้โลกลืมมาค่ะคุณหมอ คุณมะพร้าวค่ะ ต้องช่วยกัน
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แม่เบียร์และ อันนี้พ่อเบียร์
คุณมะพร้าวโยมจับตายลุกไม่ได้หรอก
คุณทำอะไรอะคะ
ตลก
น้ำยาค่ะ
อ๋อ
พี่หมอไปขึ้น ลองซิทำเป็นเปล่า
โอ้โหกระเป๋าสวยจัง
เอามาให้น้อง
เอามาให้น้ำหวานอุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาให้น้องอ่ะ
เดี๋ยวไปเรียกน้ำหวานมา
ตัวอะไรน่ะนก ฮูก
Che l'ha fatta lei?
สิฟาตามาโนใช่
Brava, eh. Bellina.
ทำเย็บเองเหรอเนี่ยเขาเย็บเองนั่นเนี่ย
ค่ะ
Ma dai.
ใจเย็นๆเนาะเอาไหน
เอ้ยมันนั่งไม่ได้ไม่ได้นุ่งเกง
มันต้องนั่งไพ่สิเรา
โอ้ย
อะไร
หนูไม่ใช่กุลสตรีค่ะ
เอาเอาเอาแล้ว เอาแล้วเอ้ยโอ้ยหัวจะทิ่มไหม
โอ้ยนั่งนี่
มันจะหงายท้องไหมลูก
กระต่ายลื่น
เอาข้างล่างไหม
ฉันว่านั่ง
เออ
ใช่ข้างบนน่ะมันไปยั่วไปยั่ว
คล่อมสบาย
เดี๋ยวออก
นั่งนั่งคล่อมมันเหรอ
หนูไม่ได้นุ่งกางเกง
หัวมันจะออกอะดิพี่ไอ้
พี่อ้อยเล่นมาแล้วสิ
เหนื่อยเลย
มามี่มามี่มามี่แม่เบียร์แม่เบียร์ใช่ของเบียร์ไม่ใช่แม่เบียร์เบียร์พ่อเบียร์
ต้องทำต้องทำงี้ด้วย
เอาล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 า
ทำดานเซ็กซี่หน่อยเร็วเร็ว
Tinton, tinton, mm, tinton.
ติงสอง yes
นี่แหละค่ะ ฝีมือกูไก่เกือบทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมยูจังดูนู่นวันเดี๋ยวเราจะมาเก็บไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกเอ่อแก้วมังกรมีสองลูก
Vai se la reggo io, vai.
ฮะ ฉัน ฉันต้องขึ้นเหรอ
Poi io?
อืม <laughs> เดี๋ยวจะให้เมียขึ้นไปเก็บเหรอ
Lo giro?
สิดาลุยอืม
Cresciuto. Mm.
ชอบมีชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ นี่เจาะไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครชอบกินเลย สองคนนั้นชอบทุเรียนกับมังคุดมาก ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนาะไม่พลาดจริง ๆ นะ ราชากับราชินีผลไม้ของไทยเราเนาะ